สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงเอกสิเนมาแนะนำขนมโดโซะนะครับ ว่าร้านลุงเอกมีขนมโดโซะสีไหนบ้างรสไหนบ้างนะครับ อันดับแรกเลยครับนี่ สีนี้ครับพี่น้อง ข้าวหอมญี่ปุ่น อบกรอบผสมมันเทศรสคอส corn cheese นะครับนี่ อันนี้จะเป็นสีม่วงนะครับนี่ ไผมักสีม่วงนะครับ อันนี้รสดั้งเดิมนะครับ นี่ครับ รสดั้งเดิมไอ้นี้ข้าวหอมญี่ปุ่นอบกรอบ รส corn cheese อีกนะครับ อันนี้เป็นข้าวหอมญี่ปุ่นนะครับนี่ อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้อีกครับเนี่ย อัน <coughs> นี้สีส้มนะครับเนี่ย รสซอส เซจิ อันนี้เป็นข้าวหอมญี่ปุ่นอบกรอบนะครับ เนี่ย สามรสชาติผ่านไป หนึ่งสองสามต่อไปรสเป็นรสชาติที่สี่นะครับ รสสาหร่ายญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ต่อไปรสชาติที่ห้าสีเขียวนะครับรสดังเดิมนะครับ ข้าวหอมญี่ปุ่น อบกรอบรสกลมกล่อมนะครับอันนี้เป็นสีเขียวนะครับ อ่าสีเขียว หนึ่งสองสามสี่ห้าห้ารสชาติแล้ว ยังมีอีกนะครับ นี่ โดโซะ รสช็อกโกแลตนะครับนี่ ข้าวหอมญี่ปุ่นอบกรอบรสช็อกโกแลต นี่ครับ อืม อันที่หกนะครับเนี่ย อันที่หกจะเป็นตัวนี้นะครับเนี่ย ข้าวหอมญี่ปุ่นอบกรอบรสโนริสาหร่ายนะครับ อือยังว่า ห้าไปหกรสชาตินะครับฝากพี่น้อง ที่ผ่านมาไปเที่ยวน้ำตกห้วยจันทน์นะครับ แวะสอบถามแวะมาอุดหนุนมาสนับสนุนร้านลุงเอกได้นะครับ สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับขนมโดโซะนะครับอยู่ร้านลุงเอกนี่ มีหกรสชาตินะครับ สีม่วงสีส้มสีเหลือง สีแดงสีน้ำเงินนะครับ แล้วแต่แฟนคลับสิมักเลยนะครับ ผ่านไปเที่ยวน้ำตกห้วยจันทน์เนี่ยก็อย่าลืมนะครับเด้อแวะมาเที่ยวอ่าแวะมาสนับสนุนร้านลุงเอกน้ำนะครับ ซื้อขนมซื้อหยังไปกินนะครับอยู่น้ำตกห้วยจันทน์เฮานะครับ อย่าลืมนะครับหกรสชาตินะครับขอแนะนำขนมโดโซะ โอ้ลืมลืมครับ ยังมีรสที่เจ็ดอยู่ครับเนี่ย เกือบลืมนะครับ นี่ครับเนี่ยโดโซะนะครับรสที่เจ็ดนะครับซองสีชมพูนะครับงามขนาดเลย ข้าวหอมญี่ปุ่นอบกรอบรสสวิต ซิลลี่นะครับ อือหือนะครับ เจ็ดรสชาติเกือบลืมครับเกือบลืมบอกพี่น้องครับมีเจ็ดรสชาตินะครับอยู่ร้านลุงเอก สำหรับขนมโดโซะนะครับ